อ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้ ด็อกเตอร์ Absolute นะคะ ก็จะมาแนะนำ ด็อกเตอร์ Absolute Collagen นะคะ กับลูกค้าทุกท่านนะคะว่า Absolute Collagen ที่ลูกค้าได้ไปนะคะ ตัวไหนเป็นของจริงหรือว่าของปลอมนะคะ เราก็มีวิธีสังเกตง่ายๆนะคะ ที่ทุกท่านจะสามารถดูได้เองเลยนะคะ ว่าตัวไหนเป็นของจริงหรือว่าของปลอมนะคะ ค่ะ งั้นเราเรามาดูที่ของจริงกันก่อนนะคะ มีข้อสังเกตแรกง่ายๆเลยคือว่าถ้าเป็นของจริงนะคะ ตาเข็บของซีลนะคะ จะดูเรียบร้อยกว่าของปลอมนะคะ ก็ลองสังเกตเทียบกันดูเลยก็ได้ค่ะก็ระหว่างของจริงนะคะ กับของปลอมนะคะค่ะ ก็หมุนให้ดูรอบๆนะคะค่ะค่ะ ลองมาดูข้อสังเกตข้อที่สองนะคะ ก็ในเรื่องของตัวอักษรนะคะ ก็ถ้าเป็น ด็อกเตอร์ Absolute Collagen ของจริงนะคะ ตัวอักษรนะคะจะเว้นระยะห่างจากข้างบนค่ะ ส่วนถ้าเป็นของปลอมนะคะ ก็ตัวอักษรนะคะชี้ขอบด้านบนนะคะ ถ้าเป็นตัวของปลอมนะคะ แต่ถ้าเป็นของจริงนะคะ ก็คือจะเว้นจากขอบด้านบนลงมานะคะ แล้วก็ตัวอักษรอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือคำว่า ด็อกเตอร์ Absolute นะคะ ค่ะ ตัว ด็อกเตอร์ Absolute นะคะคำว่า ด็อกเตอร์ Absolute นะคะ จะอยู่ตรงกลางค่ะ ส่วนของปลอมนะคะ ด็อกเตอร์ Absolute นะคะ จะไม่อยู่ตรงกลางค่ะ จะขยับขึ้นมาด้านบนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จุดถัดไปนะคะที่จะสังเกตได้นะคะ ส่วนที่เป็นของจริงกับของปลอมก็คือตรง คิว อาร์ code นะคะค่ะถ้าตรง คิว อาร์ code นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตด้วยตาเปล่าเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าความแตกต่างกันมีไม่มากนักนะคะ เราจะใช้วิธีสแกนกันเพื่อตรวจสอบค่ะว่าอันไหนคือของจริงหรือว่าของปลอมนะคะค่ะ ก็ขออนุญาตสแกนที่ของจริงก่อนนะคะ ค่ะ ก็เมื่อเปิดโปรแกรมเพื่อสแกน คิว อาร์ code ขึ้นมานะคะ หลังจากที่สแกนแล้วนะคะ ก็ของจริงนะคะ ก็จะ connect ไปที่ ด็อกเตอร์ absolute website dot com ค่ะ ส่วนถ้าขออนุญาตสแกนที่ของปลอมนะคะ เมื่อสแกนที่ของปลอมแล้วนะคะ ก็อย่าง คิว อาร์ code ก็จะโชว์คำว่า array นะคะ ก็คือไม่ได้มีความหมายอะไรค่ะ ไม่ได้ connect ไปที่เว็บไซต์ใดๆนะคะค่ะ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งถ้าภายนอกกล่องนะคะ ที่เป็นของจริงกับของปลอมนะคะ ก็คือตัว lot size นะคะ วันที่ผลิตแล้วก็วันหมดอายุนะคะ ซึ่งตัวอักษรเนี่ยจะเหมือนของปลอมเลยนะคะ แต่ว่าความคมชัดของการพิมพ์นะคะ จะแตกต่างกัน ซึ่งของจริงนะคะ จะคมชัดกว่าของปลอมค่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตภายนอกกล่องง่ายๆที่เพื่อนๆจะสามารถสังเกตได้นะคะ คราวนี้ลองมาดูด้านในกล่องกันบ้างค่ะ พอเราเปิดกล่องออกมานะคะ จุดเริ่มแรกที่เราจะสังเกตได้เลยก็คือตัว Guarantee Card นะคะ ก็คือว่า อันนี้ขออนุญาตโชว์ให้ดูระหว่างของจริงกับของปลอมนะคะ ก็คือตัวของจริงนะคะ ลักษณะตัวอักษรนะคะ จะเล็กกว่านะคะ ส่วนของปลอมนะคะ ลักษณะตัวอักษรนะคะ จะใหญ่กว่าของจริงนะคะ แล้วก็เมื่อเพื่อนๆนะคะ เอาตัว ไอ Secure Code เนี่ยนะคะ ไปคีย์เข้าในเว็บไซต์ ด็อกเตอร์ Absolute นะคะ เพื่อตรวจสอบผลิตภัณฑ์ ตัวที่เป็นของปลอมนะคะ จะโชว์ขึ้นมาว่า เลขนี้นะคะ Secure Code ตัวนี้นะคะได้ถูกใช้ไปแล้วค่ะถัดมานะคะหลังจากที่เปิดกล่องออกมาแล้วนะคะก็คือลักษณะของซองนะคะของจริงนะคะเราจะรู้สึกว่าขอบของซองนะคะมีรอยหยักนะคะอันนี้ก็เพื่อง่ายต่อการฉีกนะคะส่วนตัวของปลอมนะคะเราจะสังเกตได้ว่าขอบซองนั้นจะเรียบเสมอกันนะคะไม่ได้มีรอยหยักไว้ให้ง่ายต่อการฉีกนะคะแล้วก็ลักษณะของซองนะคะก็คือว่าของจริงเนี่ยจะมีลักษณะที่ตึงแล้วก็เรียบนะคะส่วนของปลอมเนี่ยจะแบนแล้วก็ไม่เรียบนะคะค่อนข้างหยักค่ะแล้วก็จุดสุดท้ายนะคะที่จะสังเกตได้ก็คือการจัดวางของในกล่องนะคะก็คือเนี่ยค่ะเปิดกล่องออกมาแล้วกล่องจะเต็มแบบนี้นะคะก็คือการจัดเรียงนะคะซึ่งทำให้เวลาที่เราเขย่ากล่องของจริงแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้ยินเสียงอะไรในกล่องนะคะส่วนถ้าเป็นของปลอมนะคะ เวลาที่เราเปิดกล่องออกมาแล้วนะคะการจัดวางของผลิตภัณฑ์นะคะที่อยู่ในกล่องนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีพื้นที่แล้วก็มีช่องว่างในนี้นะคะก็ทำให้เวลาที่เราเขย่าเนี่ยทำให้เราได้ยินเสียงคลอกแคลกในกล่องนะคะจากข้อสรุปทั้งหมดนะคะที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะคะข้อสังเกตง่ายๆสำหรับเพื่อนๆนะคะก็มีอยู่สองอันด้วยกันนะคะที่สังเกตได้ก็คือจากตัว คิว อาร์ Code กับตัว Secure Code นะคะ Secure Code สามารถเข้าไปรันในเว็บไซต์ได้เลยค่ะแล้วก็จะโชว์ว่าตัวไหนเป็น Product ของจริงหรือว่าของปลอมนะคะส่วนตัว คิว อาร์ Code นะคะเมื่อเพื่อนๆสแกนแล้วนะคะถ้าเป็นของจริงนะคะจะรันไปที่ ดร absolute website dot com ค่ะส่วนถ้าเป็นของปลอมนะคะจะไม่ connect ไปที่เว็บไซต์ใดๆนะคะ ด็อกเตอร์ Absolute Collagen ของแท้นะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเราทุกคนนะคะถ้าเพื่อนๆได้ผลิตภัณฑ์มาแล้วก็ลองตรวจสอบนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยที่เราได้มาเป็นของแท้หรือว่าเป็นของปลอมนะคะได้จากคำแนะนำข้างต้นค่ะหรือว่าหากมีข้อสงสัยใดๆเพิ่มเติมนะคะสามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ ดร absolute dot com นะคะหรือจะโทรสอบถามตามเบอร์ของบริษัทก็ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ได้เลยครับ
เลยค่ะ
ของรถ
พูดอีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมที่เคยพูดเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ หนึ่งสองสามคุกกี้กว่า
นี่ที่เรา
ขอโทษครับ